แพรวาได้ออกกลับมาทำงานแล้วเห็นบอกว่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ได้กลับมาทำงาน
ใช่
เออ
หายไปนานก็ได้กลับมาทำงานแล้วตื่นเต้นมากค่ะ
เออ
นี่น่าจะเป็นอีเวนต์แรกในรอบสองปี ที่แบบมาทำงานจริงๆ
เออเป็นไงบ้างเพราะว่า
มันก็เลย alert นิดนึงสิ
เออ
ใช่
วันนี้มันดูแบบว่า
ตื่นเต้นมันตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้เจอพี่ๆสื่อเหมือนไม่ได้เจอกันนานอ่ะ มันเหมือนแบบนานแล้วนะที่เราไม่ได้สัมภาษณ์
เออ จริงๆพร้อมลุยไหมกับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นปกติอยู่แบบ new normal เออ
พอจริง ๆ พร้อมลุยมานานแล้ว แต่ล่าสุดมันก็ยอดมันขึ้นอีกก็แบบ อ่ะยังไงแม่
อ่า
ยังไงอยากทำงาน
เอาพูดง่ายๆว่าตอนนี้คือวงการบันเทิงอ่ะ มันกลับมาเดือดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันกลับมาเดือดรายวันอีกแล้ว
เราเออ
สำสำหรับเรามีความเสี่ยวมากน้อยแค่ไหนกังวล
อาจจะผ่านมาแล้วแต่เราก็เสี่ยว
ระแวงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อีกไหม
เราเราผ่านมาแล้วแต่เราเสียวอีก เพราะว่าตอนที่เราเป็นตอนนั้นก็คือแบบ เป็นตัวแบบว่า โอ จี มาก original ไปเลย แต่นี่ก็คือ กลายพันธุ์ไม่ไหว ก็คือเป็นอะไรทำไมกลายพันธุ์เยอะจัง ก็มีความเสียว เพราะว่า แล้วตัวโอไมครอนมันชอบจับพวกเอวหวานอ่ะ เราก็แบบฉันไม่ใช่พวกเอวหวาน อะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงแท้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้
เออ
เออ
ก็ดูจับทุกคนแล้ว ก็แบบก็กลัวก็กลัว
จะจะได้เห็นแพรวาในรูปแบบไหนบ้างครับปีนี้สำหรับเรื่องของการทำงานอะไร
อุ๊ย มีหลากหลายรูปแบบ เพราะว่าจริง ๆ ปีนี้มีโปรเจกต์ใหม่ด้วย จะเป็น เอาเป็นว่าเล่นใหญ่รัชดาลัย
อ๋อมีร้องมีแสดงมีอะไรครบใช่ไหม
จะเป็น เป็นแนวแนวสายไหนแบบอะไรบ้างไหมแบบลองหลุดมาสักนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวไปดูรูปใน ไอ จี ได้ เพราะว่าจะลง spoil นิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้ คนที่อยู่ในโปรเจกต์ก็ลงบ้างแล้ว
เอ อ ย้อนกลับไปที่โควิดช่วงก่อนในวันนี้พี่บอยปกรณ์เขาติดเราในฐานะ วงไหนก็ไม่รู้แหละวงใกล้ๆอ่ะตื่นเต้นหรือว่าลุ้นหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เออ
ก็คือบาปบุญว่า ไม่ได้เจอพี่หน่องเลย
โอ้ย
เออ
แต่ก็บาปบุญอีกเช่นกันว่าวันนั้นวาเลนไทน์
เออ
ก็ยังไม่ได้เจอแฟนเลย
เออ
ดินดินเนอร์คือดินเนอร์ cancel
เอออันนี้ออกสื่อ
ทันทีเลย แต่ว่าเราก็อ๋อไม่ใช่แค่เราคนเดียว
เออ
เพราะว่าในกลุ่มเพื่อนก็มีคนหนึ่งที่บอกว่าเออแฟนไปเจอคนเป็นโควิดมาก็ cancel เหมือนกันนะอ้า
เออ
วาเลนไทน์แบบเงาเงาๆอยู่บ้าน
จริงๆมันมี plan ว่าจะเจอกันใช่ไหมแต่ว่ามันในเอ่อเออ
ใช ใช่เพราะวันนั้นหนูไปทำงานตอนแบบช่วงบ่ายอะไรเงี้ยแล้วกะว่าเออเจอกันตอนเย็น
เออ
แต่ก็คือเซอร์ไพรส์
มันมันไม่ได้เจอกันมานานหรือยัง
ใช่
เพราะว่าพี่บอยก็บอกอยู่ว่าหน่องหน่องก็แห้งอยู่เหมือนกัน
ใจแห้งหมายถึงว่าใจแห้ง
ใช่ว่าไม่ได้เจอกันเหมือนเจอล่าสุดคือโอ้เมื่อไหร่เนี่ย
ต้นปี
ประมาณเดือนมกราอะไรเงี้ย ใช่ประมาณเดือนมกราแล้วแบบ มันก็เหมือนเราพอกลับมาจากเหมือนแบบไป ไปเหมือนแบบไปเที่ยวกันมาแล้วก็เหมือนทำงานชดใช้หนี้ที่เราไปพักผ่อนอะเนาะก็ไม่ได้เจอพอเราเจอปุ๊บอ่ากักตัว
ก็มงลงเลย
จังจังหวะที่รับสายหรือว่าอ่านไลน์ตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ
เขาโทรมาเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์นี่ก็แบบนี่ก็แบบอ่าดอกไม้มาส่งแล้วแน่นอน
อ่า
ไม่ใช่บอกว่าผมต้องกักตัวนะเฮียบอยเป็นโควิดนี่ก็อ่าโอเคได้ งั้นก็ cancel ไปก่อน
เราเติมเราเรามีการเติมเติมความรู้สึกดีๆให้กันยังไงในวันนั้น
ไปวันไหนนะคะ
ในวันวาเลนไทน์ไม่ได้เจอเขาแฟนให้ยังไงบ้าง
อ๋อ ก็เติมความหวานด้วยการที่คุยกันว่าอ่าแล้วดอกไม้นี่อ่ายังไงดีนะอ่าเราก็สั่งไว้อ่าส่งยังไงดีเอ๊ะเอางี้ไหมหรือหนูไปรับดอกไม้ให้ตัวเองแบบไปรับเองแล้วรับรับเองแล้วหนูเอาดอกไม้ที่หนูสั่งให้คุณไปส่งเอ๊ะหรือว่าเราจะมอไซค์ดีให้แมสมาส่งเอายังไงดี
สรุปได้ไหมคะดอกไม้
ได้ก็คือผัดกันส่งแมสสรุป
อ่า
เอ็นดู
วุ่นวายนิดนึง
แล้วหลังจากนี้มี plan ยังไงพี่บอยหายแล้วเนาะพี่หน่องปลอดภัย
<laughs> ใช่ค่ะ
มี plan จะไปแบบย้อนหลังยังไง
เราต้องเจอเราจะไปเอาของขวัญวาเลนไทน์ย้อนหลัง
อ่า
นี่ยังไม่ได้เจอวันนี้ก็ยังไม่ได้เจอ
ก็ตั้งแต่เขากักตัวยังไม่ได้เจอกันเลย
เดี๋ยวก็แต่ว่าต้องไปเจอแน่ๆต้องมีแบบ moment แน่นอน
ใช่ มันต้องไปเจอหน่อยเนาะ
พูดง่ายๆว่าไปทวงนั่นแหละ
โอ้ไม่ก็แบบว่าก็ไม่ทวงหรอกแต่ว่าเราเจอกันเถอะอยากได้ของขวัญ
เออแล้วช่วงกักช่วงที่พี่หน่องกักตัวเรามีโทรหาให้กำลังใจยังไงบ้าง
ใช่เหรออ๋อช่วงที่เขากักตัวคือเราทำงานทุกวันเลยอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบวันนี้ทำอะไร
เออ
ดูเรื่องนี้ไหมแต่เขาก็หาอะไรทำของเขาไปเรื่อยๆค่ะ
เออแนะนำ แต่ก็ไม่เหงาเนาะแบบไม่ได้เจอกันแบบไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
ก็ก็เหงานะก็อยากเจอแฟนอยู่แต่ว่าเขาก็กักตัวเราก็แบบเราก็ไม่พร้อมเสี่ยงด้วยเนาะ
นี่นี่คือนานที่สุดประมาณเดือนนึงได้แล้วมั้ง
อ๋อเกือบเกือบใช่เกือบเดือนค่ะ เพราะว่าพอเขาออกจากกักตัวแล้วเราก็ยังทำงานอีกมันเลยเหมือนแบบเวลามันไม่ตรงกันสักทีอะไรเงี้ย
ถือว่านานที่สุดแล้วนะที่แบบ
เลื่อนกันไปเคลื่อนกันมา
โอ้ไม่รู้นานที่สุดไหมแต่ว่า คือความรู้สึกเหมือนนานแต่ว่าเหมือนเราก็คุยกันทุกคืนอยู่แล้วเล่นเกมกันทุกคืนมันเลยเหมือนแบบไม่ได้แบบไม่ได้ห่าง
แต่ว่าพี่ขออนุญาตถามเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวมันมีข่าวออกไปหลายคนให้กำลังใจเยอะเหมือนกันรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างมีกำลัง
ไปออกรายการ
อ๋อใช่ขอบคุณสำหรับแบบกำลังใจทุกคนนะคะแต่ว่าหมายถึงว่ามัน มันผ่านมาแบบสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้แบบโอเคแล้ว
ก็ถือว่าเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบ คนนึงแล้วได้ออกมาพูดแล้วก็ผ่าน
ได้ออกมา ได้ออกมาพูดได้ออกมาอธิบายอะไร
ได้ได้ผ่านได้ผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาแล้วเออ
เออ มันก็เหมือนทำให้เราเราได้เติบโตขึ้นแหละค่ะมันเหมือนกับว่าเออวันหนึ่งที่แบบเราเป็นคนเพื่อนเยอะแล้วพอเราเจอเหตุการณ์เนี้ยทำให้เราเห็นว่าใครคือเพื่อนแท้
เออ
ใครคือเพื่อนไม่จริงแต่ไม่ใช่เพื่อนไม่จริงแบบ
เออ
Polycat อะ
เออ
คือเพื่อนไม่จริงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออมันก็ทำให้เราคัดคนในชีวิตได้เยอะขึ้น
แต่ว่ามันจะมีแบบมุมมองประมาณว่าอย่างเราอยู่ตรงเนี้ยบางทีเราต้องใช้ ของนู่นนี่นั่นแล้วพอเรามีปัญหาตรงเนี้ยมันทำให้เราบางคนอาจจะใช้คำว่าจมไม่ลงอะไรนู่นนี่นั่นนะแพรวารู้สึกว่าผ่านตรงนี้มาได้ยังไง
ใช้คำว่าอะไรนะคะ
จมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เรา
จมไม่ลงคนมันเหมือนแบบก็วิจารณ์กันไปด้านแบบว่าตีตีความกันไป
เออ
อ๋อ
อะไรอย่าง
แพรวาแพรวามีความคิดอะไรอย่างเงี้ยไหมว่าทำไมฉันเคยมีฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่คือตอนแรกมันก็มีแหละ คือตอนที่เราสมัยเราอยู่ขอนแก่นเราก็เป็นแบบไฮโซท่านหนึ่ง
เออ
<laughs> แต่วันหนึ่งที่อ้าวเป็นหนี้
เออ
ก็จะเป็นแบบ ไฮโซสมถะท่านหนึ่ง
จ้ะ
เราก็ใช้แบบ ใช้เท่าที่แบบเรามีไม่ได้ใช้เกินตัวอะไรเงี้ยเมื่อก่อนโอเคเราอาจจะแบบอยากได้กระเป๋าเราก็ซื้อเพราะว่าเรามีแต่พอเราไม่มีเราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เลยเราก็ใช้เท่าที่เรามีมันก็แบบไม่ได้เดือดร้อน
มันยากไหมในเด็กคนหนึ่งที่อ่ะที่ต้องเจอกับความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วผ่านมันมา
จัดการความรู้สึก ยังไงบ้าง
จัดการยังไงหรออดทน
อืม
พยายามทำความเข้าใจเพราะว่า มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราเหมือนแบบ จะนั่ง time machine กลับไปมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ เหมือนพยายามเรียนรู้และอยู่กับมันและพยายามหาทางออก
แต่ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยปลอดโปร่งฟ้าใสแล้ว
ใช่
ถือว่าเราโล่งเลยไหม
ใช่ก็คือตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วนะคะทุกคน บอกไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนจะแบบ
เออ อะไรมากมาย
ไม่ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วค่ะตอนนี้ก็คือ ทุกวันนี้ทำงานก็คือหาเงินเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเองแล้วก็ทำทางบ้าน
เออ
ภูมิใจไหมที่เราผ่านเรื่องนี้มาได้
ภูมิใจมากค่ะหนูรู้สึกว่า ชีวิตเราต้องขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ในวัยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนมองย้อนกลับไปก็โอ้ตอนนั้นเพื่อนเราเขาแบบ ไปเที่ยวเล่นแต่เราก็คือทำงานช่วยที่บ้านเพราะว่าเราเป็นเสาหลักคนเดียวแต่มันก็เป็นความโชคดีเหมือนกันที่เราทำงานตรงนี้เราเหมือนแบบ ก็ก็ถือว่าโชคดีที่เราอาหาเงินหาเงินได้อะไรเงี้ยค่ะ
ได้เร็วขึ้น
ใช่
อยากจะฝากบอกอะไรที่คนอาจจะยังอยู่ในภาวะที่แพรวาเคยอยู่มาเป็นกำลังใจให้เขายังไงบ้าง
คนอาจจะตกอยู่ในสถานะแบบเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
เออ
ก็
อาจจะมองแพรวาเป็นไอดอล
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเสียใจก็ร้องไห้ค่ะ
ก็ได้ไม่รู้ว่าเผื่อ
วันไหนที่เหนื่อยไม่ไหวก็ร้องไห้แล้วก็วันต่อมามันก็อ่ะเป็นวันวันใหม่แล้วแล้วก็ ไปทำงานหาเงิน ถ้าเรา ถ้าเราไม่หยุด เราก็ไม่มีทางลำบาก
เก่งมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศมากค่ะลูกค่ะ
อินเสิร์ตลูกมงลงค่ะ
งงไม่ไหว
แพรทางนี้นะต่อด้วยทางนี้นะแพร ทางนี้นะจ๊ะ โอเคจ้า
ได้ค่ะ
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ